คิดจะซื้อรถยนต์มือสองขอเชิญพี่น้อง
สวัสดีครับอยู่กับผมเซลแมนนะครับที่เช็คอินสมาร์ทคาร์นะครับ วันนี้เรามีภารกิจส่งมอบรถนะครับ เป็นตัว MG สาม นะครับ เป็นตัว จี เอส นะครับ ลูกค้าท่านนี้ยังไม่เห็นรถตัวจริงนะ แต่จองออนไลน์มา เดี๋ยววันนี้เราจะไปส่งเขาอยู่ที่พระรามสาม เดี๋ยวไปดูกันว่าเขาเห็นรถ MG ของเราแล้วเขาจะประทับใจหรือว่ายังไงนะครับ ไปดูกันนะครับ ตามไปนะครับ เดี๋ยวพาไปชม
ค้าขายรถยนต์มือสองพ่อแม่พี่น้องจะไม่ผิดหวังพ่อแม่พี่น้องจะไม่ผิดหวัง
ไปนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่พระรามสามนะครับ หน้างาน
คิดจะซื้อรถยนต์มือสองขอเชิญพี่น้องแวะเช็คอินสมาร์ทคาร์รับประกันหลังการขายด้วยนะเช็คอินสมาร์ทคาร์เต็นท์รถยนต์มือสองซื้อรถยนต์มือสองครั้งใดจัดไฟแนนซ์เร็วทันใจที่เช็คอินสมาร์ทคาร์รถที่นี่สวยทุกคันเลยนะเช็คอินสมาร์ทคาร์ขายรถยนต์มือสองพ่อแม่พี่น้องจะไม่ผิดหวัง
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับเจ้าของรถคนใหม่แล้วครับนี่สวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับผม
เป็นไงบ้างครับ เห็นรถคันนี้
เห็นถูกถูกใจครับถูกใจแล้วชอบชอบครับ
เรายังไม่เคยเจอรถตัวจริงนะ
ยังยังไม่เจอรถตัวจริงมาดูตัวจริงก็ถือว่าถือว่าถูกใจหรือว่าชอบเลยแหละพ่อแม่ก็ชอบอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ถูกใจดี
โอเค การจัดไฟแนนซ์เป็นไงบ้างพี่
สวยรถ ก็จัด
ยุ่งยากไหม
จริงๆไม่ยากไม่ยากจัดง่ายออกง่ายใช่ใช้ใช้เวลาแต่ถ้าถ้าไม่ติดอะไรเอกสารครบเครดิตดีก็ผมว่าน่าจะง่ายกว่าของผมหน่อย
เนาะแต่ว่าใช้เวลานิดนึงนะพี่เนาะ งั้นผมรบกวนพี่ยี่แนะนำเพื่อนๆหน่อยที่กำลังมองหารถ
โอ้ถ้าสนใจรถคุณภาพดีครับที่นี่เลยผมการันตีรับประกัน
ได้ครับไงผมก็
สวยงามสวยงาม
ขอบคุณพี่ยี่ด้วยนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับทุกคนสวัสดี
ได้เลยครับ
คิดจะซื้อรถยนต์ครั้งใดตรงไปเช็คอินสมาร์ทคาร์ริมถนนบางปลาสมุทรสาครครับพี่น้อง
ครับ